เรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง กับผมนายแพทย์ดุษฎีคงตระกูลทรัพย์
ที่ออก
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุง ในนามผู้รับผิดชอบโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด ในวันนี้ จากรายงานการศึกษาโรคและการบาดเจ็บของประชากรไทยพบว่ามีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจทั่วโลกประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ล้านคนต่อปี โรคหลอดเลือดสมองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน หรือประมาณร้อยละสอง ซึ่งถือว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งในเพศหญิง และอันดับสามในเพศชาย รองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง ซึ่งนอกจากความพิการทางกาย อาการของโรคยังมีผลทำให้ความจำเสื่อมในภายหลัง อย่างไรก็ตาม โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ถึงร้อยละเก้าสิบ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล นำโดยศูนย์หลอดเลือดโรคสมองศิริราชร่วมกับศิริราชมูลนิธิ ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา ร่วมกันขับเคลื่อน โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนชาวไทย และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย เพื่อให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง และโรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดพัทลุงก็เช่นเดียวกัน นอกจากการรักษาแล้วยังให้ความสำคัญด้านการป้องกัน เพื่อให้ประชาชนห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมอง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาตลอดจนลดภาวะของโรคเรื้อรังดังกล่าว สำหรับวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตภายใต้โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนชาวไทย และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย เพื่อให้ประชาชนชาวพัทลุงและชาวไทยตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ในโอกาสนี้ได้ขอเรียนเชิญ คุณนิสากรวิสิตสารอัดผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกล่าวเปิดงานกิจกรรม ออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตภายใต้โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ